ใน 10 นาทีนี้ที่ผมอยากจะเรียนนะครับก่อนหน้าที่จะตอบคำถามคุณบัญชาเนี่ยนะครับว่ารถไฟราคารถไฟฟ้าเส้นไหนที่เราควรจะไปลงทุนมากที่สุดเนี่ยนะครับในระดับราคาเท่าไหร่นะครับผมเล่าง่ายๆใน 10 นาทีเนี่ยนะครับผมจะพยายามขมวดปมใน 6 เรื่องนี้ด้วยกันเอา property story ก่อนนะครับรวมถึง outlook ในตลาดในกรุงเทพปริมณฑลนะครับไปถึงวันนี้นะครับรวมไปถึงในตลาดต่างจังหวัดผมจะบิฟในตลาดต่างจังหวัดให้ดูด้วย ในส่วนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ market share สำหรับ big developer เชื่อไหมครับ วันนี้ที่ developer ที่เชิญมาวันนี้นะครับ 4 บริษัทใน 5 บริษัทนี้นะครับ มี market share ในตลาดกรุงเทพเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ย 30% 4 บริษัทที่มาในวันนี้นะครับ 4 ใน 5 บริษัทที่มาในวันนี้มี market share ถือครอง market share ตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพถึง 30% นะครับที่มาพูดวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวเลขให้เห็นว่าใครมี market share เท่าไหร่นะครับการปรับตัวของผู้ประกอบการเป็นอย่างไร แล้วก็สุดคำถามสุดท้ายก็คือแนวรถไฟฟ้าและมูลค่าตลาดที่คุณบัญชาถามผมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่เส้นไหนใน demand ในปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวเลขกับตัวเลขที่เราทำ research ในส่วนของพฤกษาเองนะครับตัวนี้จะข้อมูลจะไม่ใช่เป็นตัวเลขของศูนย์ข้อมูล เป็นตัวเลขที่เป็น research house ของเรา ที่ทำ consensus ในอุตสาหกรรมในกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด 100%และมี history record ให้เห็นนะครับ ปีหน้า property story นะครับผมเคยพูดอยู่หลายครั้งตอนปี 58 เนี่ยนะครับ ผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของ big story of big developer big investment โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมปีนี้ที่ผ่านมาเห็นชัดมาก โครงการคอนโดมิเนียมแต่ละโครงการค่อนข้างใหญ่ และเป็นของผู้ประกอบการขนาดใหญ่ เพราะราคาที่ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วผมใช้คำว่าตลาดในปี 2518 ในปีที่จะจบลงในปีนี้เนี่ย ผมใช้คำว่า high income segment come first แล้วมันก็เป็นจริง ๆ ในปี 2518 ที่ผ่านมานะครับ เป็นปีแรกนะครับ และเป็นปีเดียวในรอบ history record ที่ตลาดบนคอนโดมิเนียมเนี่ย represent ถึง 20%ของตลาดรวมที่อยู่อาศัยในกรุงเทพนะครับ ตลาดปีนี้โตเพราะตลาดคอนโดมิเนียมตลาดบน เดี๋ยวผมจะมีตัวเลขตัว research ให้เราให้เห็นนะครับ Next is middle income segment เอาดู story ปีหน้าบ้างนะครับ ปีหน้าที่จะถึงในปี 2019 เนี่ยนะครับผมใช้คำว่า big story เป็น story of big developer again เหตุผลก็คือพูดง่ายๆเลยครับ investment ของปีนี้ต่อปีหน้านะครับการจะเปิดโครงการเนี่ยที่ดินในเมืองโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ยวันนี้แพงมากนะครับที่ดินแปลงหนึ่ง2ไร่เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 500 ล้านนะครับถ้าเป็นในเมืองใน CBD เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า1,000ล้าน เพราะวันนี้ที่ดินตารางวาละ1.2 ล้านถึง1.5 ล้านนะครับวันนี้ไปถึง1.8 ล้านนะครับตรงข้ามทองหล่อไปถึง1.8 ล้านนั่นหมายความว่าที่ดินโครงการหนึ่งก็ต้องมีประมาณพันกว่าล้าน ยังไม่รวมค่าก่อสร้าง เป็น Big Developer ล้วนๆ ไม่สามารถผู้ขนาดกลางไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้ เพราะขนาด investment ค่อนข้างใหญ่ วันนี้มันลามมาถึงทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวที่ investment ก็ใหญ่ตามไปด้วย โครงการที่ทำซื้อที่ดินทำทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวแต่ละแปลงวันนี้นะครับราคาที่ดินปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยที่ดินแปลงหนึ่งก็ต้องมี400-500 ล้านทำให้รายเล็กรายกลางเนี่ยหนีออกต่างจังหวัดนะครับซึ่ง investment scale ที่ต่ำกว่านะครับ Situation Pre-sale ในปีหน้านะครับเป็นยังไงบ้างคอนโดมิเนียมนะครับผมใช้คำว่า Trend of Condominium Investment Demand สิ่งที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลง landscape ของความ complicate ของผู้ซื้อมากขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเทียบกับ 3-4 ปีก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเราจะมา present ในเรื่องเกี่ยวกับมาดูห้องตัวอย่างดู location ว่าถูกใจไหม วันนี้มันมีเทรนด์ใหม่ๆ ล่าสุดงานมหกรรมบ้านและคอนโดล่าสุดเชื่อไหมครับ ผู้ประกอบการคอนโดมิเนียมเนี่ย present เป็นลักษณะ investment ไม่ได้พาไปดูห้อง ดู present ถึง yield ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันเริ่มแปลกขึ้นนะครับ แล้ววิวัฒนาการเนี่ยในตลาดบนที่เราเห็น monitoring ที่มีการขายดีๆกันเนี่ยผมเห็น investment demand มากขึ้นในปีที่ผ่านมา ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังเพราะการโอนในปีขายในปี 58 จะไปโอนในปี 60 เนี่ยนะครับเพราะว่าในตลาดบนเนี่ย unit หนึ่ง30 ตารางเมตรมัน 7 ล้าน ผมไม่คิดว่าจะมีคนกี่คนที่ จะมีเงินสดโอนได้ในปี 60 แล้ววันนี้ผมใช้คำว่าวิวัฒนาการหลายคนนะครับ วันนี้ผมเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ มีกูรูด้านอสังหาริมทรัพย์มากมาย ซึ่งผมไม่รู้จักเลย ผมเป็นนายกสมาคมอาคารชุดนะครับ กูรูอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ พวกนี้ได้โปรดเถอะนะครับ อาจจะมีนั่งอยู่ในบางนี้ใน บางท่านนะครับ มือเปล่าแล้วก็จากอสังหาริมทรัพย์ทำให้รวยจนไม่ต้องทำอะไรนะครับ กรุณาโอนบ้านผมบ้างนะครับ กรุณาซื้อแล้วโอนบ้างนะครับ ไม่มีใครโอนสักคนในชื่อพวกนั้นนะครับ กูรูพวกนั้นนะครับ ดาวอย่างเดียว ขายกระดาษอย่างเดียว ไม่เคยโอนสักคนนะครับ โอนสักห้องก็ยังดีนะครับ ได้โปรดเถิดนะครับ investment ของเราเยอะมากนะครับโปรดเห็นใจ นะครับ อย่าซื้อเฉพาะลงทุนเฉพาะเงินดาวน์ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ถึงเวลาโอนเรียกจุดธูปยังไม่มาเลยครับ นะครับจุดธูปยังไม่มานะครับ situation ของคอนโดมิเนียมจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวตลาดทาวน์เฮาส์ผมข้ามไปแล้วกันวันนี้ควรจะโฟกัสในส่วนของคอนโดมิเนียม ในส่วนของ situation การโอนนะครับเมื่อกี้ยอดขายนะครับ ปี 2559 ปีหน้าเนี่ย ผมเล่าปีนี้ให้ฟังก่อนแล้วกัน ปีนี้พฤกษานะครับจะเป็นปีที่มีการรับรู้รายได้ในคอนโดมิเนียมประมาณ 18,000 ล้านในกรุงเทพอย่างเดียว คอนโดมิเนียมในกรุงเทพซึ่งมากที่สุดในอุตสาหกรรมในปีนี้เพราะเนื่องจากเราขายปี 56 ค่อนข้างเยอะ เชื่อไหมครับ ยอดขายยอดโอนที่เราโอน18,000 ล้านคอนโดมิเนียมในกรุงเทพเนี่ย มียอดเปลี่ยนสัญญาตั้งแต่วันที่ซื้อปี 56 มาถึงปีปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนสัญญานะครับ 50% นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนสัญญา 50% ห้านี้คงไม่โอนนะครับคงไม่โอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่และผมอยาก aware ปี 560 นะครับ ระวังนะครับ ขนาดปี 58 หาย 56 ไปโอน 58 ยังขนาดนี้นะครับ และมียอดผมแถมอีกนิดนึง มียอดยกเลิกอีกประมาณ 20%ที่ต้อง unit ที่ต้องกลับมาขายใหม่ ในต้นปี 59 นะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใน situation ของการโอนนะครับและต่างจังหวัดนะครับคงจะต้องลดล้างสต็อกกันต่อเนื่อง จะเห็นการลดล้างสต็อกกันมาแล้วในปีที่ผ่านมานะครับยังต่ออีก 2 ปีนะครับยังต่ออีก 2 ปีนะครับนี่คือ story นะครับถ้าเรามาดูoutlook ตลาดกรุงเทพบ้างนะครับ ปีนี้ตลาดกรุงเทพเนี่ยโตอยู่มา 19%นะครับปีนี้ทั้งปีน่าจะโตอยู่มาสัก 10 13%นะครับอยู่ที่ 33,000 กว่าล้าน และโตจากตลาดบนจริงๆนะครับแล้วก็ปีหน้าเรามองว่าตลาดจะโตมาสัก 5%โดยคอนโดมิเนียมอาจจะไม่โตมากนัก เพราะว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยอยู่ประมาณสัก170,000 ล้านในปีนี้เนี่ยเขาว่าเยอะมากละตลาดค่อนข้างใหญ่ปีหน้าได้เท่ากับปีนี้ก็โอเคละนะครับในส่วนของคอนโดมิเนียมในตลาดกรุงเทพปริมณฑลนะครับถ้าเรามาดูราย quarter บ้างจะเห็นได้ว่า quarter ที่3เนี่ยนะครับมันหดตัวมานะครับเมื่อเทียบกับ quarter ที่ 2 เพราะมีการโหมเปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมค่อนข้างเยอะในไตรมาส2นะครับถ้าเรามาดูรายระดับราคาบ้างอย่างที่ผมเรียนนะครับเป็นปีแรกนะครับที่ตลาดบน represent ตลาดถึงประมาณ 20%นะครับมันจะมาจากตลาดบนล้วนๆนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนในปีนี้นะครับจากตลาด high-end คอนโดมิเนียมในเมืองนะครับถ้าเรามาดูตัว segmentation ของคอนโดมิเนียมล้วนๆนะครับจะเห็นได้ว่าปีนี้นะครับตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยจะโตจากปีที่แล้วประมาณ 20%เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ โตจากตลาดไหนนะครับโตจากตลาดบนล้วนๆนะครับโตจากตลาดบนล้วนๆเลยนะครับ segment ที่เกินราคาเกิน 10 กว่าล้านขึ้นไปนะครับโตไป 131%นะครับ7ถึง10 ล้านเนี่ยนะครับโต 55%นะครับแล้วก็5ถึง7โตประมาณ 43%เมื่อเทียบกับ 9 เดือนของปีที่แล้ว นี่คือตัวเลขจริง ๆ ที่เราทำเช็คตลาดทุกโครงการที่มีการขายในกรุงเทพปริมณฑลนะครับในส่วนของคอนโดมิเนียมนะครับและถ้าดูเห็นไหมครับยอดขายที่ดีที่สุดในปีที่ผ่านมาคือไตรมาส2โหมเปิดตัวกันโครงการใหญ่ๆกันเต็มไปหมดในไตรมาส2แล้วก็วันนี้จากตัวเลขนี้ยังดีใจนะครับไตรมาส3ก็เริ่มลด ความร้อนแรงลงเพราะมีการเร่งเปิดตัวในไตรมาส2ไตรมาส3ที่ผ่านมาเนี่ยก็ การเปิดโครงการก็เริ่มชะลอลงนะครับถ้าเรามาดูตัว new launch บ้างนะครับจะเห็นได้ว่าปีนี้ เป็นปีที่มีการเปิดตัว property sector ในกรุงเทพปริมณฑลสูงสุดนะครับ9เดือนเปิดมา 3 แสนล้านแล้วเทียบกับปีที่แล้ว 322,000 กว่าล้านนะครับเป็น segment ไหนบ้างนะครับเป็น segment คอนโดมิเนียมเนี่ยประมาณ 170,000 กว่าล้านโตจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ9เดือนของปีที่แล้ว 65%นะครับและโตในตลาดบนเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวเลขคอนโดมิเนียมให้เห็นนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งคอนโดมิเนียมเนี่ยเปิดตัวมากที่สุดในไตรมาส2นะครับอยู่ประมาณ 87,800 กว่าล้าน นะครับบูมกันค่อนข้างมากนะครับแล้วผมไปดูทุกโครงการนะครับส่งคนไปดูนะครับ ท่านกูรูเยอะมากเลยนะครับ ท่านกูรูอสังหาริมทรัพย์ investment demand เยอะมากนะครับ โปรดระมัดระวังนะครับในการโอนในปี 60 นะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นตัวเลขที่มันไม่ได้บอกนะครับมีการซื้อ investment demand แล้วผมคิดว่าวิวัฒนาการของ investment demand เนี่ยตอนซื้อมาบอกว่าเร็วผมจะเล่าวิวัฒนาการของลูกค้าให้ฟังนะครับก็คือ1นะครับ เริ่มต้นจาก real demand ก่อนนะครับมาซื้อ real demand อยากจะซื้อ 2-3 ห้อง ซื้อปุ๊บนะครับก็เป็น investment และได้ซื้อสองห้องก็เป็น investment ถ้า investment ขายไม่ออกนะครับอีก 2-3 เดือนนะครับ ก็เป็น speculative นะครับขายไม่ออกก็เป็น speculative ขายไม่ออกอีกนะครับก็เป็น 18 มงกุฎ ยังไงรู้ป่ะครับไปบอกสคบครับว่าผิดสัญญานู่นสัญญานี่แล้วก็ไปหลอกเซลล์ผมว่าจะขอรวบจาก3ห้องเหลือห้องเดียวเพราะขายไม่ออก ไม่ได้บอกเซลล์ว่าผมขายไม่ออกนะครับรวบห้องจาก3ห้องเหลือห้องหนึ่งตอนใกล้จะโอน18มงกุฎเป็นมิจฉาชีพครับ ไปบอกสคบให้ฟ้องเราว่าผิดสัญญาจากที่เราอยู่ในโบรชัวร์ นะครับแล้วก็ไม่เคยโอนเลย นะครับเรามีประวัติทุกคนนะครับ เราจะเป็นแบ็คลิสต์ในงวดหน้านะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของ New Launch นะครับคราวนี้มาดูตลาดต่างจังหวัดบ้างตลาดต่างจังหวัดนะครับผมพูดสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันว่าตลาดต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะครับยังชะลอตัวลดลงโดยเฉพาะตลาดจะมีการชะลอตัวลดลงในเฉพาะจังหวัดที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวนะครับและภาวะการลดล้างสต็อกเนี่ยนะครับจะมีต่อเนื่องอีก 1-2 ปีนะครับผมมีตัวเลขให้เห็นชลบุรียังติดลบอยู่ 4% นะครับภูเก็ตยังติดลบอยู่ 22% ใน 9 เดือนที่ผ่านมานะครับเชียงใหม่ยังติดลบอยู่ 7% นะครับขอนแก่นยังติดลบอยู่ 21% นะครับแล้วก็ระยองติดลบอยู่ 9% นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดต่างจังหวัดนะครับแล้วคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวเลขตอบคำถามคุณบัญชานะครับรถไฟฟ้ามูลค่าตลาดที่จะคิดว่านะครับยอดขายในระดับประมาณสัก 30,000 กว่าล้านในไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้นะครับผู้ประกอบการและ demand ของลูกค้าเกาะรถไฟฟ้าหมดนะครับ policy ของ Big Developer ที่มี dominate market share ในปัจจุบันประมาณ 12 บริษัทเนี่ยนะครับตัวเลขนี้นะครับผมโชว์ตัวเลขนี้ให้เห็นกันแล้วกันนะครับ market share ของในตลาดในกรุงเทพนะครับ 12 บริษัทมี market share อยู่ 54% นะครับคอนโดมิเนียมเนี่ย 11 บริษัทมี market share อยู่ 54% ของคอนโดมิเนียมในกรุงเทพ 4 บริษัทนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ 4 บริษัทนั่งอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วทุกบริษัทนะครับ policy ในการ investment เกาะระบบรางหมดเกาะสถานีนะครับทุกคนโก้ก็คุณชานนท์ก็ ระยะ100 เมตรนะครับ Land and House นะครับก็300 เมตรนะครับแสนสิริก็500 เมตรระยะเดิน ใช้ท่องว่าระยะเดินจากสถานีกันแล้วกันครับทุกคนเกาะสถานีหมดและ demand ที่มันเกิดขึ้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับยอดขายของคอนโดมิเนียมในไตรมาส3นะครับ 34,998 ล้านเนี่ยนะครับดูตัวเลขกลมๆนะครับ อยู่ติดรถไฟฟ้าหมดนะครับถ้า 34,998 ล้านเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นตลาดต่ำกว่า1ล้านนะครับก็ไกลๆหน่อย สีแดงนะครับปลายๆนะครับ 1-2 ล้านก็เริ่มเข้ามาใกล้หน่อยนะครับสีม่วงนะครับสีม่วงยังประมาณเกือบจะ ยังไม่ข้ามแม่น้ำนักนะครับตัวกลมๆเนี่ยนะครับสีม่วงนะครับท่าน 2-3 ล้านนะครับก็เริ่มเข้ามาใกล้หน่อยแถวแถวเตาปูนนะครับแถวสีน้ำเงินฝั่งตะวันออกตะวันตกเตาปูนบางซื่อนะครับแล้วข้ามไปจรัญสนิทวงศ์นิดหน่อยนะครับ 2-3 ล้านนะครับ 3-5 ล้านก็เริ่มค่อยเริ่มเข้ามาใกล้หน่อยนะครับสายสีเขียวตอนปลายๆแถวแถวพระโขนงนะครับแถวพระโขนงแล้วก็สีน้ำเงินแถวแถว ทางด้าน รัชดานะครับจะเห็นดู demand ที่เกิดขึ้นที่มีการขายเนี่ยนะครับแล้วก็ 5-7 ล้านก็เริ่มใกล้เข้ามานะครับอยู่ใน BTS นะครับตรงสุขุมวิทอาจจะตอนกลางๆหน่อยนะครับแล้วก็ 7-10 ล้านก็เริ่มเข้าใกล้ใน CBD นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับระยะเดินท่องไว้นะครับระยะเดิน แล้วแต่กี่ร้อยเมตรนะครับยังไง demand ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังครับขอบคุณครับ